บ้านของเพื่อนฉันถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ก่อนที่เขาจะตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ แต่นับตั้งแต่วันแรกที่เขาก้าวเท้าเข้าไป ชีวิตเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย เพื่อนฉันเริ่มซูบผอม ตาโหล ร่างกายมีแต่รอยช้ำประหลาด เขาบอกว่ามีอะไรบางอย่างเฝ้ามองเขาตลอดเวลา แรกๆฉันคิดว่าเขาแค่เครียด แต่เมื่อฉันไปค้างเป็นเพื่อน ความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกมุมห้อง ก็ทำให้ฉันขนลุก ของที่วางอยู่ดีๆ ก็ร่วงลงมาเอง หน้าต่างปิดสนิทก็มีเสียงเคาะเบาๆ ฉันเห็นเงาดำทะมึนเคลื่อนไหวปลายหางตาบ่อยครั้ง และที่น่ากลัวที่สุดคือเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังข้างหู เพื่อนฉันทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาเล่าว่าเจอสมุดเก่าแก่เล่มหนึ่งซ่อนอยู่ใต้พื้นห้องนอน เป็นภาษาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่เมื่อฉันค้นคว้า ฉันพบว่ามันคือคัมภีร์ไล่ผีโบราณที่มีอายุหลายร้อยปี เต็มไปด้วยบทสวดและพิธีกรรมที่น่าพรั่นพรึง ซึ่งไม่เคยมีการเผยแพร่มาก่อน ด้วยความสิ้นหวัง ฉันตัดสินใจทำตามสิ่งที่เขียนไว้ในคัมภีร์นั้น คืนนั้น ในความมืดมิดของบ้านร้าง ฉันจุดเทียน ลากวงกลมด้วยผงสีขาว เปิดคัมภีร์ไปที่หน้าแรก มือของฉันสั่นเทาเมื่อเริ่มสวดบทแปลกๆ ห้องทั้งห้องเริ่มสั่นสะเทือน ของใช้บนโต๊ะร่วงหล่น ภาพวาดโบราณบนผนัง กลับมีรอยขีดข่วนคล้ายกรงเล็บปรากฏขึ้น อากาศเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ คัมภีร์พลิกหน้าไปเอง หยุดลงที่หน้าสุดท้ายที่ว่างเปล่า ก่อนที่หมึกสีแดงคล้ำจะค่อยๆซึมขึ้นมาเป็นรูปดวงตาไร้แวว ที่จ้องมองตรงมาอย่างฉัน ทันทีที่ฉันสวดบทสุดท้ายจบลง ทุกอย่างก็พลันเงียบสงบ เพื่อนฉันหลับไปอย่างอ่อนเพลีย ดูเหมือนคนฟื้นไข้ เขามีสีหน้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ฉันกลับไม่เคยรู้สึกปลอดภัยอีกเลย นับจากคืนนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่ติดตามฉันไปทุกที่ เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังเฝ้ารอ ฉันเผลอมองไปที่เงาสะท้อนในกระจกบ่อยครั้ง ราวกับจะเห็นดวงตาไร้แววคู่นั้น ซ่อนอยู่เบื้องหลังดวงตาของฉันเอง ทุกครั้งที่หลับตา ฉันเห็นเพียงหน้าสุดท้ายของคัมภีร์นั้น วนเวียนอยู่ในหัวอย่างไม่รู้จบ